นะคะเดี๋ยวเราเริ่มต้นกันกับเรื่องสำคัญเลยค่ะที่ต้องมาเตือนผู้สูงอายุนะคะเตรียมรับเงินหมื่นเฟส2ค่ะรีบผูกพร้อมเพย์ก่อน22มกราคมนี้นะคะคุณผู้ฟังเหลือเวลาอีกแค่2วันเท่านั้นนะคะซึ่งทางกระทรวงการคลังค่ะได้มีการเผยนะคะว่ารัฐบาลเนี่ยจะสนับสนุนเงินจำนวน 10,000 บาทต่อคนให้แก่ผู้สูงอายุที่มีคุณสมบัติเป็นไปตามเงื่อนไขของโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจจำนวนประมาณ4ล้านรายโดยผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์จะต้องผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนให้แล้วเสร็จภายใน 22 มกราคม 2568 นี้เพื่อที่จะรอรับการจ่ายเงินในวันที่ 27 มกราคมนะคะกรณีผู้สูงอายุ มีบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนอยู่แล้วควรที่จะตรวจสอบกับธนาคารด้วยว่าบัญชีดังกล่าวยังคงมีสถานะปกติที่สามารถรับเงินโอนได้หรือไม่ซึ่งผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการสามารถตรวจสอบผลการจ่ายเงินว่าตนเนี่ยได้รับเงิน 10,000 บาทสำเร็จหรือไม่ผ่านทางแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะใน ได้เลยในวันถัดจากวันที่รัฐเนี่ยจ่ายเงินให้แสดงผลการจ่ายเงินครั้งแรกในวันที่ 28 มกราคมนี้นะคะซึ่งสำหรับท่านใดที่เป็นผู้ที่ ลงทะเบียนไว้นะคุณผู้ฟังนะคะที่จะได้รับเงินหมื่นเฟส2นี้นะทุกท่านนะรู้ตัวเองอยู่แล้วแหละเพราะว่าเราเป็นคนลงทะเบียนนะคะญาติพี่น้องลูกหลานลงทะเบียนให้เราจะรับทราบเรื่องนี้ดีฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ตอนนี้นะคะทางด้านของกระทรวงการคลังออกมาเตือนว่าให้รีบๆไปผูกพร้อมเพย์กันก่อนวันที่ 22 มกราคมนะคะก่อนที่เงินเนี่ยจะมีการโอนเข้าถ้าหากว่าเราไม่ได้ไปผูกพร้อมเพย์ผูกอะไรไว้เนี่ยก็เงินก็อาจจะไม่เข้านะคะแล้วก็อาจจะถูกตัดสิทธิ์กันไปได้เนาะฉะนั้นก็ขอให้ติดตามในส่วนของเรื่องนี้ด้วยกันแล้วกันนะคะ